สวัสดีค่ะ วันนี้มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอบอนสีที่มีนามว่า บอนสีชมพูอันดามันนะคะ ชมพูอันดามันเป็นบอนสีของไทยเก่าแก่อีกชนิดหนึ่งที่มีความงดงามเมื่อตอนแก่นะคะ ก็เหมือนเขาเรียกยิ่งแก่ยิ่งมันนะคะ บอนสีชนิดนี้เด็กๆต้นเล็กๆเขาก็จะเหมือนบอนสีอื่นๆทั่วไปนะคะ พอโตขึ้นมาหน่อยเราก็พอจะแยกได้คร่าวๆนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ เป็นชมพูอันดามันทั้งกระถางเลย เราทดลองเอามาปลูกนะคะเพื่อนๆ ก็โดยการฝังทั้งหัวแล้วก็กระจายอยู่ขอบๆตรงกลางเราจะไม่ปลูก เพราะว่าเดี๋ยวโตขึ้นมาเราจะลองดูว่าเขาจะเป็นพุ่มขนาดไหนนะคะ แล้วก็มาดูชมพูอันดามันที่เราฝังดินไว้นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่เราซื้อหัวมาหัวจะขนาดใหญ่หน่อยนะคะฝังไว้ประมาณประมาณเดือนพฤษภามั้งคะ พฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหา ก็ประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะต้นนี้รู้สึกเขาจะได้แดดรำไรในช่วงสายๆนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นหน่อยนึงถามว่าทำไมถึงยังไม่ชมพู อันนี้ก็ไม่ทราบได้ เพราะว่าไม่ไม่ทราบว่าหัวที่ซื้อมาเป็นหัวแก่ปานกลาง
หัวแก่เขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ชมพูทั้งใบเลยค่ะ
เป็นหัวแก่ปานกลางหรือหัวอ่อน แต่บางคนเขาก็บอกว่านะคะ ถ้าได้หัวแก่มาเนี่ย เขาจะกัดเป็นสีชมพูได้เร็วนะคะ ชมพูอันดามันจะมีลักษณะเด่นนะคะ คือตอนเขาอายุเยอะๆ เขาจะกลายเป็นสีชมพูหมดทั้งใบนะคะสำหรับใบนี้เส้นใบเนี่ยยังยังเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ตรงกลางสะดือเนี่ยจะเป็นสีแดงชมพูขึ้นมา แล้วก็เส้นขอบใบก็จะเป็นสีชมพูนะคะตามใบยังมีเม็ดที่จะกัดต่อไป มีแนวโน้มว่าใบนี้นะคะ กับใบนี้ทั้งสองใบเนี่ยนะคะ ทั้งสองใบเนี่ยจะเป็นสีชมพูก่อนใบอื่นๆ ซึ่งเราก็จะมีอยู่อีกต้นนะคะ ต้นเดียวกันค่ะ ต้นเดียวกัน ส่วนใบนี้จะ
น และนี่นะคะก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ สวยไหมคะ
ในอนาคต ซึ่งเราต้องรอดูว่าเขาจะกัดเป็นสีชมพูตอนไหนนะคะ ใบ ลักษณะใบ เป็นใบไทยนะคะ ใบกว้างแล้วก็ปลายแหลมนะคะ บอนไทยเนี่ยมีลักษณะเด่นคือจะเป็นใบหนา นะคะ หนาแล้วก็ก้านก้านของใบจะเป็นสีดำนะคะ สีดำ ส่วนกระดูกด้านหลังใบนะคะ ก็จะเป็นสีออกชมพู ชมพูขาวๆนะคะ ชมพูอันดามันเนี่ย เป็นบอนสีที่ อยู่อยู่แบบปลูกโดดเดี่ยวปลูกลำพังเนี่ยก็จะมีความสวยมาก เพราะว่าเขาจะชมพูทั้งต้นนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกโดยรวม กับ พันธุ์อื่นๆ ก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะคะ บอนไทยเป็นบอนที่หาได้ง่าย แต่ปัจจุบันรู้สึก หัวที่เราเคยซื้อได้จำนวนเยอะๆ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเอามาขายแล้วค่ะ เขาจะขายเป็นต้นพันธุ์มากกว่านะคะ ชมพูอันดามันที่เราซื้อมานะคะ มีต้นเดียวค่ะ <laughs> รู้สึกจะซื้อมาหัวเดียว เพราะตอนนั้นซื้อมาก็หัวละห้าสิบบาท ก็ถือว่าแพงกว่า บอน บ้านๆชนิดอื่นนะคะ แล้วก็ ความคงทน บอนชนิดนี้มีความคงทนพอๆกับบอนไทยๆบอนบ้านๆชิ้น ทั่วๆไป แต่ว่าอาจจะอยู่ที่การดูแลแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของ วัสดุที่ปลูกพื้นดินนะคะ แล้วก็ส่วน ตัวที่เราปลูกเนี่ยเราจะปลูกบนกองขยะก็จะมีความงามไปหมดเลย เพราะว่าเป็นดินใหม่ กองขยะที่เราเอาดินมาถมแล้วก็ยังไม่เคยปลูก พืชชนิดไหน ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ สำหรับบอนสีที่ คนนิยมตอนนี้ก็รู้สึก ชมพูอันดามันก็จะเริ่มเข้ามาติดอันดับแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจหรือ อยากจะสะสมบอนสีหนึ่งในนั้นมีนามว่าชมพูอันดามัน ก็ขอฝากเพื่อนๆให้ช่วยกันอนุรักษ์บอนไทยๆนะคะ บอนบ้านๆของเรา ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้ บอนที่มีชื่อหรือบอน นอกนะคะ ตอนนี้กระแสบอนจีนเข้ามาตีบอนไทยเยอะ เราเราไม่ได้แอนตี้นะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราชอบบอนไทยมากกว่าสีสันและก็ความแข็งแรงของลำต้นและใบ จะเลี้ยงดูได้ง่ายกว่ากันนะคะ คลิปนี้มีสาระ เล็กๆน้อยๆก็คือนำนำเสนอแค่ความสวยงามของบอนสีนะคะ อาจจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจก็ตำหนิติชมกันมาได้นะคะ ฝากช่อง
ก่อนจากกัน
น้อยๆ ช่องเล็กๆ ชื่อช่องเกษร channel ให้ เพื่อนๆ แล้วก็คนที่สนใจเรื่องบอนสีเข้ามาติดตามรับชม ความสวยงามของบอน ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นบอนชนิดไหนนะคะ ของบอนสีทั่วๆไปได้นะคะ ก็ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ